ก็ พอพญาฮัก
สวัสดีครับผม สร้างสวัสดีครับ
ว่างไหน
โอ้ยได้นางบทละคร
ไอ้
บ่แม่น
มาเถิน
สิมาโอยได้นั่งยังเดี๋ยวนี้
โอ้
โอนว่าหันบ่
พบกับช่องบ้านลำเพลิน Official ครับ
โอ้พี่การใช่ถึงขนาดขอลองให้พี่เคียงเมานะ
วันทา
ฮะ
แฟนทุกกรรมที่มานั่งมาฟังเสียง และเป็นสำเนียงลำเพลิน
ลูกไผ่ลำผู้ใดลำ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
เออล่ำพอ
ก็ลูกผู้ใดชี้ละ
เนาะมองกับล่องเอ้ยชิกินลำนะเนี่ยวะ
เอาละ
ตามติดชีวิตพ่อกานต์ชัยครับ
ขอขมา
วันท่ากรรม
วันทาบาย
โอ้ยสวัสดีครับ
เงี้ยงกับถูกเป็นสาย
เฮียนกับถูกเป็นสาย
โอ้ยมันคนละที่
อันนั้นมันเพลง คนละเพลงนี่ ขอบนบานบอกวานส่ง
งาน ลาสาธุ
เด้
เธอ
อ ให้ดำรงเด้อ
ได้อยู่ยัง
ยัง สละแล้วไว้
บอกบุรความ
จุดประทัดดังปัง
ปัง
เออ
ปัง
ปัง
เออ
จุดประทัดดังปังปัง
คุณอ่ะ
เยินสั่ง
ดวงวิญญาณ
วาลาที
เอกรัตนบุรีเอ้ย เอกเอ้ย
ตายครับ
ผู้เพิ่นตายเนาะไปแล้ว
เออ
แล้ว เอกเอ้ย
เคยได้ยินเสียงเจือยแจว
เออ
แก้ว
เออ
เลียนเป็นแถวเป็นแนวอยู่ดมสาวหน่อยบ่เคยลา
เรียนแล้ว เดละดอ ว่าละใช่เอ้ย
เอา
พ่อมาหอดมือนี่นะ
สวัสดีครับผม
เอกรัตนบุรีนั่นจากไปแล้ว
เอ้ ไปแล้ว
เออ
ขอให้ดวงแก้ว
ภาพประกอบภาพประกอบ
อันนี้
สู่สวรรค์
มึงไปแล้วบ่ มึงไปแล้วบ่เฮ้ย
ว่าดี
เดดอ
นอ
อ้าวไปยังอีกแล้วประเด็นเนาะ
อือ
มาเด้อเอกเอ้ยมาเอาบุญมาเอาท่านเด้อ
เอา
พี่น้องเอ้ย
ไอ้ไงเข้ามา
เออ
ตั้งแต่ก่อนตะกี้เห็นเอกรัตนบุรีแลนเหล่นอยู่กลางป่า
เออ
กลางป่านี่ตะกี้เป็นป่าตะกี้เป็นป่าปลาคอนกรีตอยู่กลางป่า
แม่ ตาดม
ตั้งแต่เป็นทงหน้าก่อนที่เป็นโดมสาวหน่อย เอกกี่หน่อยแลน
ชิน เอก
เอกกี้
โอ้ย
ไอ้
วิญญาณมา
วิญญาณมา
วิญญาณหนาขาวเนาะ
วิญญาณนาขาว
หนาขาวแหม
เอกเอ้ย
เอกเอ้ยมดแปลกจักป๋องเอกเอ้ย
ไปดีถึงสุขเด้อล่ะ
เออ
บ่ต้องมาหากวนหมู ตายไปแล้วให้เจ้าหู
เออ
อย่ามาวนเวียนหลอกพ่อใหญ่กาดใส่เด้อ
เออ
เอาล่ำล่ำโศกโศกโศก
ละมาบาดเจ็บโอ้ย
โศกโศกโศก ล่ำโศก
โอ้ย โอ้ย ปากเห็นนะ
เออเอา เอ็ดอะไรขึ้น
รัตนบุรีเอ๋ย
เออ
เอามันไปใส่
ขันเจ้าไปบ่มีเขา มากินเขาเด้อสิแตงไว้ให้ในผ้าเขานี่ล่ะเด้อ
เดี๋ยวอีหยังส่งวิญญาณเจ
จ้า ดวงวิญญาณ
ส่งดวงวิญญาณเจ
เอาก็มาใช้ลำดีกว่า
มา
ส่งวิญญาณโดนให้เป็นดีถึงสุข
อะไรวะ
โอ้
เออ
ขอให้เอกรัตนบุรีไปสู่สวงสวรรค์แล้วตกลงมานรกเด้อ
ลำอุบลลูกลำอุบล
อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง
เอา
เอา
พ่อเราบอก
สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟน
โอ้คือมาตรฐานใช่ไหม
ชาตินี้ได้บรรลัยคลิป้มา
โอ มาตรฐานมาตรฐาน
ส่งดวงวิญญาณ
มาตรฐานมาตรฐาน แก้ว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 
รออีกที
อุบลมาลูก ขึ้นต้นมังไหนวะ
ฝากเลย
โอ้ย
โอ้เตี๋ย
ว่าเอ้ยป้าห้องท่วม
เออ
หัวพ่อแย่การใส่ ท่วมไปหอดเอกรัตนบุรี
แล้วตายเลยดิ
ตายแล้วตายแล้ว
เอ อ อันนี้ยังวิญญาณ
เหลือบารีหันมาฟังก่อนดนเข็มกะมนใช้สิได้ว่า
เออคือว่าคือทำไม
นะ
ว่าจะไหนครับ
บ
ตายมาดิ
ว่าวงหน่อยวงใหญ่คือเห็ดเหล่นหลงคือเก่า
ผู้สาวไทยพัฒนา
ที่หลงนี่หลงอีหลีเด้
หันมาฟังก่อนดนเข็มกะมนใช้สิได้ว่า
เออ
ผู้สาวไทยพัฒนา
<laughs>
แล้วบาดนี้ฟังเอาเด้อน้องลาสาวสานักเรียนหมอ อ้อแม่คอยอุดหนุนส่งเงินให้มาใส่ พากันจำเอาไว้อย่าพากันไปหาเที่ยวเรื่องโรงเรียนบ่อยากเบาพากันเข้าตั้งแต่บาก่อนรับพญาเฉลิมพลเด่น
มวน คือ
คิดเบิ่งเด้อน้องลาผู้เป็นพ่อทำงานหลาย
ปอ
ญาติเหงื่อไข่ส้มไก่เมื่อยทอใดกะทนกัน
เดี๋ยวเริ่มทรงวิดวงวิญญาณเด้
ทำลายวันหาเงินได้หนักปานใดพอบ่จม
เออ
แม่นตากแดดตากลมฮ้อนปานใดเพิ่นกะสู่เอาเงินอยู่ส่งลูกสาว
คือบ่ท่านตาย
บ่ทันฮอดบ่ทันฮอด
ทรงดวงวิญญาณนะ
ท่านฮอดท่านฮอด
อ๋อ
ได้เงินมาเพิ่นกะเป้าฝากส่งธนานัด ย่านลูกสาวบ่มีเงิน
เดี๋ยวเพิ่นบ่ได้โอนบ่
บ่ทันหู
โบราณอยู่โบราณอยู่บ่ท่านมีโลกออนไลน์
บ่ยังโบราณอยู่บ่อ๋อสมัยเออ
เฮ็ดจดหมาย เขียนจดหมายอยู่
บ่อยากเรียนนอลอย
ส่งโทรเลขอยู่
ทั้งลูกสาวผัดนอนใส่บ่คิดไปถึงพ่อแม่โอ้ยทำงานจนแตดแหล
ป้า ป้า
<laughs>
เดี๋ยว
พี่น้องตัดเอาเอง
เออพี่แต่เนี่ย
แควแหละ ทำงานจนแควแหละแควแหละแควเด้เดี๋ยวแ
แควแหละ ทำงานจนแคว
เออ
ควโมเมนแตด
เออ
โอ้ยว่าเดี๋ยวว่า
เอาแต่
ไปว่าแคว
แควไม่ใช่แตดนะ
เออ
แคว
เออ
ทำงาน
แตดนะไม่ใช่
เจ้าเศร้าเอาได้แล้ว จอกจำยังข้างแน่เลย
เออ
ทำงานจนแขวแหลเอาเงินไว้ส่งลูกสาว ได้เงินมาเพิ่นกระเป๋าฝากส่งธนาณัติ
เอาคือส่งเดี๋ยวคือส่งสองเทื่อแล้ว
ย่านลูกสาวฮะ
สองรอบแล้วได้
คนละรอบคนละรอบ
คือบ่ตาย
อันรอบแรกข้างอันรอบแรกค่าเทอม
อ๋อ
รอบสองค่าเฮ็ดปั้น
แต่ว่าบ่ทันตายบ่
เออ
บ่ทันใจ
เบาเองนี่
เป้าทรงธนาณัติย่านลูกสาวบ่มีเงิน บ่อยากเรียนนอรอไว้
ลูกเบาเองเป็นบ่
ลูกเบ้าเอก
เออ
เดี๋ยวมันมีลูก
มันจีเลือก นั่งลูกสาวผัดนอนใส่บ่คิดไปถึงพ่อแม่โอ
ว่าดีเนาะ
เอ้ยบ่มาก็มา
้ยทำงานจนมันมาหมองเก่าอีก
เดี๋ยว สามเทื่อเลยนี่ ส่งธนนัทสามเทื่อเลย
ที่เราครบเวลาพอดีเลย
เดี๋ยวส่งหาแมงบ่หลายแท้
เออ
จงหามัน
ส่งหามันเอาส่ง
เผากระดาษไปได้มันตายแล้ว
เขา
เออเออเออ
บัดนี้เอาเป็นโทษ
ตายได้บัดตาย
ตายแล้วเอกตายแล้ว
เอาตายแล้ว
บัดนี้เอาเป็นโทรเลขเท่านั้นธนานันไทยน่ะ
ทำงานจนนาเล
เออ
ตอนนี้ผู้ล่ำนาแลแล้ว
เพราะว่าลืมเนื้อ เอาดีเอาดี
เดี๋ยว เอาใจบ้า
เอาแบบรัดบทบ้าตายเลยเดี๋ยวบอก
ได้เป็นครูเป็นไทย
เออ
เป็นนายบ้านเพิ่นซา
เออ
แต่ความหวังกลับมาพังทลายย้อนถือต้มดินถล่มกะบ่ปาน
ใกล้แล้วแม่นบ่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เออ
ใกล้ที่ตายแล้ว
พอใจแล้ว
เออ
ดินถล่มกะบ่ ได้เป็นครูเป็นไทยเป็นนายบ้านเพิ่นซา
เออ
เออ
ได้เป็นครูเป็นไทยเป็นนางหมออีลาวาสันตัว
เออ โอ้
เออ
เฮ้ย
เออเอาพี่น้องครับคลิป
กลับมาช่วย
เมื่อยน้ำมารับ
ครับผม
พัฒนาเมืองอีสานให้โชติช่วงอีนางเว้าก่อนสิไป
คลิปนี้ซ้ำนี้ครับพอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับพอกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับ
ใกล้แล้ว
ใกล้แล้ว
ใกล้สิตายแล้ว